หมดมุกจะพูด เพราะพูดยังไงเธอก็ไม่กลับมา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแสงเหนือหาใหม่ หาให้สาวให้สวยกว่าเดิมอีกครับผม วันนี้ครับวันที่ห้า กุมภาพันธ์นะครับผมแสงเหนือเข้ามาดูทีมงานฉีดคะน้านะครับแต่เช้าเลยนะครับผม คะน้าแสงเหนือได้ สิบเจ็ดวันนะครับ ก็วันนี้แสงเหนือก็จะ ฉีดฮอร์โมนนิดนึง ยาป้องกันหมัดกระโดดกับหนอนนิดนึงนะครับผม สำหรับมือใหม่ ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม ของแสงเหนือแมลงยังไม่รบกวนมากก็จะแค่ป้องกันเฉยๆนะครับ สำหรับ แปลงพี่ๆที่มีแมลงรบกวนมากก็ต้องใช้ตัวกำจัดนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับผมดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ นี่ ที่อำเภอท่าม่วงนะครับเมื่อคืนฝนตกวันนี้ก็จะดูอากาศครึมๆเย็นๆนิดนึงนะครับผม ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือใช้อะไรป้องกันนะครับในคะน้านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับผักแสงเหนือได้สิบเจ็ดวันนะครับผมเมื่อคืนโดนฝนตกนะครับฝนตกหนักใบก็อาจจะดูเลอะๆนิดนึงนะครับผม สิบเจ็ดวันนะครับสไตล์แสงเหนือนะครับผม เดี๋ยวไปดูผสมยากันเลยนะครับผม ก็จะ ครับผม วันนี้วันที่ห้า กุมภาพันธ์วันนี้จำวันไม่ผิดแล้วนะครับผมจำเดือนไม่ผิดแล้วแสงเหนือก็จะมาผสม เพื่อฉีดป้องกัน หนอนแมลงในผักคะน้านะครับผมสำหรับมือใหม่ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับผมดูเป็นแนวทางกันได้นี่คือสไตล์แสงเหนือทำแบบนี้นะครับพี่ครับผม เอ่ออย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับกดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับผม อ่าตัวแรก ที่แสงเหนือจะใส่ก็คือเร่งรากนะครับผมเร่งรากนะครับให้มีการแตกรากดีๆนะครับผม สามร้อยซีซีครับแสงเหนือใส่สามร้อยซีซี ตัวที่หนึ่งนะครับเร่งรากนะครับผมยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับอ่า เร่งราก ตัวที่สอง สาหร่ายทะเลแบบผงนะครับเร่งการแตกยอดแตกใบเร่งการเจริญเติบโตนะครับผมอ่าใส่หนึ่งซองนะครับ อ่านี่คือกลุ่มฮอร์โมนเร่งโตนะครับมีเท่านี้นะครับผม แล้วก็โคนนะครับ นี่เป็นสไตล์แสงเหนือนะครับใส่ประมาณนี้นะครับใส่เพื่อป้องกันต้องดูอาการด้วยนะครับอย่างแปลงแสงเหนือนี่พวกหมัดกระโดด หนอนยังไม่มากนะครับยังไม่ค่อยมีนะครับแสงเหนือก็จะผสมแบบป้องกันไปก่อนนะครับผม อ่าตัวที่ นี่นี่กำจัดหนอน ได้ทุกหนอนนะครับหนอนเจาะหนอนใยหนอนหนังเหนียวอะไรนะครับได้หมดนี่ตัวนี้คือคอพีนเพอร์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครจะแบ่งไปใช้ทักแสงเหนือมาได้นะครับใน inbox นะครับผมแบ่งไปใช้ได้นะครับใส่สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับอ่าแสงเหนือใส่เลยมีอยู่สามร้อยซีซีใส่เลยครับผม สามร้อยซีซีนะครับ ตัวป้องกันหนอนเรียบร้อยแล้วก็ ป้องกัน หมัดกระโดด แล้วก็ได้พวกหนอนหนอนหัวดำนะครับหนอนเจาะตัวนี้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ไม่แพงใช้ดีแสงเหนือจะใช้ประจำคือ โพฟิโนฟอร์ด โพฟิโนฟอร์ดนะครับแสงเหนือใส่สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแสงเหนือทำแบบง่ายๆง่ายๆ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ